ผมกลับมาไลฟ์แล้วนะพี่ พี่ต้องกลับมาไลฟ์แล้วนะครับ ทุกคนกลับมาดูผมก่อน แหวะแย่ บักงัว อ้าวขอโทษ กูขอโทษ กูขอโทษ ลงกลุ่มเหี้ยเลยนะ ทับสามโอ้โหกูจะไม่โดนขายหมดเลยเหรอ กูจะไม่โดนขายหมดเลยเหรอไอ้เหี้ย เกไลไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมาไอ้เหี้ย กูไม่สน เฮ้ยเดี๋ยวมันเต้าเหี้ยอะไรเต้าอะไรเขียนผิด1,000เต้นโชว์ไอ้เหี้ยกูบอกแค่นั้นแหละกูบอกแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย1,000กูเต้นโชว์ไอ้เหี้ย <laughs> ลงไลฟ์อะไรไม่ได้ลงก็ยังอยู่อยู่ ไม่มันเข้ามาดูในไลฟ์กูดีไม่ใช่เข้ามาดูในไลฟ์กูกูปิดไมค์ในนี้ไง ไอ้เหี้ย โอ้ แชทสดกูอยู่ไหนวะสวัสดีครับครับพี่ครับสวัสดีครับครับพี่ครับครับสวัสดีครับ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 สวัสดีครับพี่ โดเนท50จูบกล้องโชว์ครับสวัสดียามเย็นครับครับผมครับครับครับมาครับมาครับมาครับ มันไม่มีโดเนทอ่ะ ศิวะพรศิวะพรโอ้ยคนหล่อโอ้ยกูอายกูอายกูอายคน กูอายคน ไอ้เหี้ย กูอายคนโอ้100 บาทครับ100 บาท100 บาทผมเต้นโชว์100 บาทผมเต้นโชว์ กูทำอะไรวะเดี๋ยวหาก่อนนี่คนใจเนี่ยครับ เฮ้ยโดนแบนอะไรครับไม่โดนโอ้ เรื่องจริงดิเฮียกูกดลบไลค์ไหมกูไม่ไลค์แหละไอ้เหี้ย ไอ้วิวไอ้เหี้ยไอ้วิว มาเหอะไอ้เหี้ยมึงมาเหอะพวกมึงอะมึงมาเหอะ เฮ้ยมีคนมาเยอะจังวะเนี่ย ประมาณเยอะจังวะ เอ้ยกู เฮ้ยมันถ่ายกู มันถ่ายกู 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 มันถ่ายกูลงกลุ่มไอ้เหี้ย มันถ่ายกูลงกลุ่ม มันถ่ายผมลงกลุ่มมันถ่ายผมลงกลุ่ม ไอ้เหี้ยกูยังแหลกเลย เฮ้ยเข้ามาหมดเลยเหรอไอ้เหี้ยบ้านกูอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยเออคนดูบอกเราเรื่องจริงกันครับ อ้า มาครับมาครับไม่รู้จะทำอะไรอ่ะมันไลฟ์ไม่เป็นอ่ะมันกดไลฟ์ตรงไหนวะมันกดแชร์ยังไงอ่ะทำยังไงวะ นี่ไง นี่ไงกูได้แล้วไอ้เหี้ยพวกมึงกูทำได้แล้ว นั่นแหละไอ้เหี้ย โอ้ไอ้เหี้ย กูเข้า ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ไหนวะกูดูหาคอมเมนต์ โอ้อะไรเนี่ยโอ้โห ไม่ได้ยินได้ยินเสียงเปล่าได้ยินเสียงไหมครับได้ยินเสียงผมไหมครับได้ยินเสียงผมไหมครับ ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินเสียงไหมครับ ฮัลโหลครับได้ยินเสียงไหมครับเป็นนะครับเป็นไหมครับ พี่บูธไม่เหรอคะบูธไม่อะไรครับ พี่คิวกิติกาโอ้โหกิติกาไอ้เหี้ยกูจะบ้า หัวเธอเข้าสาย save save ไม่ไหวแล้ว ไม่ผมพยายามอ่านอยู่ผมดูแอดอยู่เนี่ย พี่คิวไม่อ่านเม้นเลยค่ะได้ยินค่ะโอเคครับคนดังอ่านเม้นหน่อยทำไมครับทำไมเลือกอ่านครับเฮ้ยใจเย็นๆดิทุกคนทุกคนใจเย็นๆทุกคนใจเย็นๆให้ไอ้โรสคิดก่อนทุกคนใจเย็นๆ ให้ไอ้โรสคิดก่อนแป๊บนึง คนอื่นก็อ่านข่าวอยู่ครับครับ พี่ใจเย็นดิพี่ใจเย็นดิพี่ใจเย็นดิ โอ๊ยโอ๊ยกดผิดกดผิด นี่ไง หน้าคุ้นจังครับพี่รัญญาโอ้โหพี่รัญญาครับโอ้โห
โว้
วันนี้เราบอกดีวันนี้เราบอก เราบอกกันเถอะทุกคน บอกกัน โอ้ พานิดาอมไม่ดีเบาวะ เหี้ยใครมาเข้ามามั่งวะไอ้เหี้ยโอ้กูจะบ้า อันนี้อะไรอ่ะ เบียร์ ทรงผมใหม่อย่างเท่เลยพี่ครับธรรมดาครับ ธรรมดาครับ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  โคตรเถิกทั้งผมทั้งตูดตูดแม่มึงอ่ะไอ้เหี้ย <chuckles> เออใครบูลลี่ครับถ้าอยากให้ผมดังนะครับกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวนี้กดไลค์กดแชร์เดี๋ยวนี้กดไลค์เดี๋ยวแชร์เดี๋ยวนี้ครับ เฮ้ยกูจะบ้าว่ะ แชร์ให้แม่ดูได้ไหมคะจัดเลยครับจัดเลยครับ โอ้โหจัดเลยครับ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  จัดเลยครับจัดเลยครับตามสบายครับ ฟันขาวธรรมดาครับฟันขาวครับฟันขาว กูเริ่มอันนี้แล้วว่ะเฮียกูเริ่มอายคนแล้วว่ะกูออกได้ไหมส่งพี่คิวอ่านไม่หน่อยครับครับส่งให้ทั้งครอบครัวแล้วค่ะอุ้ยกุฎกา นิว นิวเกินไปครับนิว นิวเกินไปครับนิวเกินไปครับ เฮ้ยกูหา map เล่นก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงหา map เล่นก่อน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 ทุกคนใจเย็น ไม่เห็นคุยเลยไม่เห็นคุยเลยอะ พี่ตูดดำตูดขาวคะไอ้นี่ใครวะโมจิโมจิมันใครวะเฮ้ยทุกคนโมจิมันใครวะเนี่ยมึงใครวะ ไอ้เหี้ย มึงใครวะโมจิ ไอ้คือโมจิเหรอด่าคนดูเหรอแล้วมึงคุยอะไรอ่ะแล้วมึงคุยอะไร นี่ พวกมึงมาเล่นทุกคนครับทุกคนครับมาเล่นแบบผีกับผมครับทุกคนครับทุกคนมาเล่นแบบผีกับผมครับ ทุกคนครับมาเล่น Mimic กับผมครับทุกคนครับหาแบบผีเล่นกับผมครับทุกคนครับ คิดถึงเอมี่ระวังโดนแฉนะคะมาจุ๊บผมจะฟ้องโอ้ ได้แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย ได้แค่นั้นแหละไอ้เหี้ยได้แค่นั้นแหละ ได้แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย เออ ทำไมพี่ด่าคนดูคะโอ๊ยผมขอโทษครับพี่นิวครับ ถ้าเป็นคนอื่นผมไม่ด่าถ้าเป็นนิวไม่ด่าหรอกแต่คนอื่นผมด่าหมดนะครับใช่ค่ะค่ะไม่ถูกพี่รัญญาฝันร้ายยาวใหญ่ปะคะเฮ้ยโอ้โฮ